ต่อไปมาดูนะคะ ทีนี้มาดูการขยายพันธุ์ ถ้าเราอยากปลูกดอกไม้เรามาศึกษากันก่อนว่าเราจะมีวิธีการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับอย่างไรนะคะ การขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับก็มีหลายวิธีนะคะ อ่าหนูบันทึกความรู้ก่อน การขยายพันธุ์ ไม้ดอกไม้ประดับ การขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ ข้อหนึ่ง การแยกหัวหรือหน่อ ด้วยการแยกหัว หรือหน่อ การแยกหัวหรือหน่อนะคะ การแยกหัว การแยกหัวทำอย่างไร การแยกหัวนั้นเป็นการนำหัว หรือกีบของพืชมาปลูกนะคะไม้ดอกไม้ประดับที่สามารถขยายพันธุ์โดยการใช้กลีบหรือหัวเช่นว่านสี่ทิศ พลับพลึง นะคะ ไม้ไม้ประเภทนี้จะมีหัว การแยกหัว เป็นการนำหัวหรือกีบของพืชมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ที่สามารถขยายพันธุ์โดยการใช้กลีบหรือหัวเช่นว่านสี่ทิศ พลับพลึง นักเรียนย่อๆก็ได้นะลูกจะได้ไม่เมื่อยแขนนะคะจดที่หนูเข้าใจนะคะ ย่อได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแยกหน่อ หนูไม่ต้องจดทุกตัวลูก ย่อที่หนูเข้าใจ การแยกหน่อ เป็นการแยกต้นอ่อน หรือหน่ออ่อน ที่เจริญเติบโตอยู่ใกล้ลำต้นเดิม มาปลูกเป็นพืชต้นใหม่เช่น พุทธรักษา รู้จักต้นพุทธรักษาไหมคะ
รู้จัก
อ่าเป็นสัญลักษณ์ดอกพุทธรักษาสัญลักษณ์วันวันพ่อแห่งชาตินะคะ เราแยกหน่อได้นะคะพุทธรักษากล้วยไม้ ต้นกล้วยไม้ วิธีต่อไปนะคะ การเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดนะคะวิธีนี้ทำง่ายมากนะคะการเพาะเมล็ดเป็นการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่ผ่านการคัดคุณภาพ มาปลูกจนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า การเพาะเมล็ด เป็นการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่ผ่านการคัดคุณภาพมาปลูกจนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้าหนูเคยเพาะเองไหมลูก อ่าต้นอะไรคะเห็นชัดๆเลยเพาะง่ายด้วยต้นอะไรลูกที่เคยทำ เช่นต้นอะไรคะ หืมถั่วเขียว อะไรนะคะ ถั่วเขียว ต้นเทียนหนูเคยเห็นต้นเทียนไหมลูกเทียนก็เพาะง่ายนะคะเทียน ต้นหงอนไก่รู้จักไหมคะ หน้าอาคารเรียนนี่ก็มีลูกต้นหงอนไก่เม็ดที่เพาะได้เนี่ยจะต้องเจริญเติบโตเต็มที่เม็ดแก่แล้วจะเป็นสีดำนะคะ ถ้าเม็ดอ่อนไปเพาะในหนูว่าขึ้นไหมลูก ไม่ขึ้นนะคะ วิธีต่อไปนะคะ การปักชำค่ะ การปักชำปักชำเป็นไงการปักชำคือการนำส่วนของกิ่ง ก้าน ใบ ลำต้น หรือรากของพืชมาปักชำในวัสดุปักชำเช่นมาปักไว้ในดินนะคะหรือในน้ำพืชบางชนิดก็ ปักลอดนะคะในน้ำ การปักชำ คือการนำส่วนของกิ่ง เช่นต้นอะไรคะลูกเอากิ่งมา กิ่งอะไรบ้างที่ปักแล้วรอดอะลูก ดอกไม้อะไรคะเคยทำไหมลูก เข็มก็ได้ลูกต้นเข็มก็ปักชำได้ คะ ชวนชม เคยลองไหมลูกชวนชมส่วนมากใช้เม็ดนะคะเมล็ดเพาะ พลูด่างนะคะหนูเคยปักชำไหมลูกปักได้ไหมคะได้ลูกพลูด่าง ปักในน้ำก็รอดปักในดินก็ได้ ค่ะการขยายพันธุ์วิธีต่อไปนะคะคือ การตอนกิ่งค่ะ การตอนกิ่ง เป็นสไลด์สุดท้ายนะลูกการตอนกิ่ง เป็นการทำให้กิ่งของพันธุ์ดีออกรากนะคะออกรากขึ้นมาในขณะที่ กิ่งยังติดอยู่กับต้นเดิม โดยการควั่นรอบกิ่งที่ต้องการตอน การตอนกิ่ง เป็นการทำให้กิ่งของพันธุ์ดีออกรากขึ้นมาในขณะที่กิ่งยัง ติดกับต้นเดิม โดยการควั่นรอบกิ่งที่ต้องการตอนถ้าปักชำมันต้องตัดออกจากต้นเดิมถ้าตอนกิ่งต้องตอนขณะที่ กิ่งนั้นยังอยู่ในลำต้นเดิมเข้าใจไหมลูกโดยการไปควั่นกิ่งนะคะแล้วก็ใช้วัสดุเช่นกาบมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวไปพันโดยรอบใส่ดินนะคะ แล้วก็หาพลาสติกมาหุ้ม แล้วก็คอยรดน้ำเอาไว้นะคะ ถ้ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์ดีเราตอนกิ่งได้ดีกิ่งก็จะออกราก พอรากแก่เต็มที่แล้วเราก็ตัดกิ่งนั้นออกจากลำต้น มา ปักไว้ในกระถางนะคะ จน ออกราก ออกรากที่สมบูรณ์ก็นำไปปลูกเป็นพืชต้นใหม่นะคะ นั่นคือการตอนกิ่งจะได้ผลดีนะคะ เช่นกุหลาบ จำปาจำปีนะคะดอกไม้ ที่มีลำต้นที่แข็งแรงนะคะไม้ยืนต้น และนิยมใช้การตอนกิ่ง เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเก่งมากเลยต่อไปนะคะคุณครูจะให้หนูคิดแล้วนะคะกิจกรรมพัฒนากระบวนการคิดให้นักเรียน